กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหลมื้อนี้ก็ตอนหนึ่งโมงพ่อแม่พี่น้องโดยก็มาอันแว อันเชื่อมไฟฟ้าอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องมาแวอัน เตรียมตัวสิไป เกี่ยวข้าวพ่อแม่พี่น้องโดยก็ มากับมามื้อนี้ก็มีเอ้ยมีนามีทางเพิ่นลาตี้แล้วก็ น้องลินมานำว่าสิให้เพิ่นไปจับกล้องให้พ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหลกับป้าเป็นกองหลังที่เรียบร้อยแล้วกะ ตั้งแต่อันมาแต่เมื่อเช้าพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องที่เอ้ยมีนาเพิ่นนั้นมาเฮ็ดอันนั้น ปอนใบพินให้น้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง โดยกะสิพากัน ไปอันเกี่ยวข้าวมื้อนี้กะทางเพื่อนละตีกับน้องแหล่เองสิไปเกี่ยวข้าวมีแต่เอ้ยมีนาเพิ่นสิไปนำพ่อแม่พี่น้อง โดยกะสิย่างเข้าไปหาเพิ่นก่อนจักเล็กจักน้อย
จะจะสิทันบ่แหละ
อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสิไปเลยบ่นี่
ไปเลยก็ได้ปะเอาสิเอาเอาลงได้
น้องลิน ไปไป
ไป พอดีคือสิฮอด
โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็กำลังไปพ่อแม่พี่น้อง ทางรถเพื่อนมีนากับเพื่อนลาตีเพิ่นแซงไปก่อนแล้ว ทางน้องแหล่ ค่ะไปไกลไปไหน โดยแต่ น้องไปที่นี่ ไปไกลกับญาติอีกแต่พ่อแม่พี่น้องเลย ทางแก มวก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  โอ้ยเนาะหมวกเหี่ยไปยังไงให้ได้ เบิ่งให้ในเด้อลินเด้อยันหมวกไปเหี่ยเลย รับของไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องยัน หมวกปิ้วอีก ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วพ่อแม่พี่น้องกับเพื่อนละตีเพิ่นสิไปซื้อมะม่วงให้สาวดวงเพิ่นเพิ่นโทรมาบอก ยังไกลบ่น้อ เฮาย่านบ่ทันเด้เฮานะ
นั่นแหละจักจังโมงเลยเด้อ ต้องแม่นหนึ่งโมงครึ่งไหนเจ้า
โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องกะทางอันป้าแตงหรือว่าป้านางกับเพิ่นก็ ยังพักผ่อนอยู่พ่อแม่พี่น้องจักหน่อยนี่ก็ลงแล้วเพิ่นว่าแนวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องโดย มาเมื่อกี้นี่ทางรถเพิ่นละตีเพิ่นก็ น้ำมันเบิดพ่อแม่พี่น้อง กะน้ำมันเบิดวางบน บ่อนปั่นข้าวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลยพระเจ้าปั่นข้าวเพิ่นกระจูงเข้ามาเลยพ่อแม่พี่น้องเปิดวาล์วเข้ามา บรรยากาศเย็นๆหน่อยหนึ่ง
ปานางเป็นเป็น
สบายดีป้านาง
เลยสบายดี
กำลังนั่งพักผ่อนเนาะตอนนี้ก็ได้
กำลังนั่งพักผ่อนจะลงแล้ว
ไก่สิลงแล้วแม่นบ่
แม่น
อืม
อันลงตอนแรกกับเครื่องมือก็ได้ดอก
โอ้
ลงน้ำกัน
จ้า <laughs>
ลงถึงมือเนาะน้องเหลมาถึงมือ
เป็นอะไรหมัดเอาบ่หรือว่านั่นอะไร
บ่ลงเป็นผ่อนนี่
ฮะ
เฮ็ดเป็นผ่อนนี่ล่ะ มาเกี่ยวอืมมาเกี่ยวอันหน้าละสาวทางอันทางญาตินะ
หมัดกองกองน่ะบ่
มาซอยเพิ่น กะกะบ่ได้มาซอยเฮาก็มาเอาเงินคือกัน
<laughs>
กันแน่ว่ามาซอยว่าเอาเงินเนาะเออ
เฮาว่าหมัดอันแบบเฮ็ดเป็นหมัดบ่เกี่ยวนะ
เออเฮ็ดเป็นผ่อน
อิหยังเป็นผลเฮาบ่เข้าใจ
เฮ็ดเป็นผ่อนนี่แหละเฮ็ดเป็นผ่อนก็เฮ็ดคือมัด บ่เข้าใจบ่ผ่อนน่ะคือมัดเป็นมัดบ่ได้ใส่กำ
หมัด
ใส่กำดังนี้ ใส่ผ่อนละนี้
มาเล่ายืมรถน้องเหล
อ่ะ น้องแหล่มืดตึบ ใส่กำน่ะนี้ ใส่ใส่ผ่อนละนี้
<laughs> งง
จักสิอธิบายยังไงเนาะโอ๊ยปากยาก
มีสองขนาดบ่ปะนาง
เออมีสองภาพ
เลยใช่ไปได้เดี๋ยวนี้นะใช่ยัง
ใส่กำน่ะคือกำมือใช่ไหม ใส่ผ่อนน่ะคืออันเป็นผ่อนตีเข่า
นั่นนี่ ให้งง
พร
อ้าว
บัดนี้
ในโคนหนึ่ง
ยังเกาหัวอีกมืดตึบ
โคนหนึ่งสำหรับสีสีตีให้มันให้มันเอาเม็ดมันออกค่ะบ่
ให้งงบัดนี้
เออนั่นเขาเอิ้นว่าผ่อนน้ำกำน่ะคือกำมือ
เขาเอิ้นพร อันนั้นมัดเป็นมัดใหญ่นะเป็นพร
เดี๋ยวลงไปป้าสิอธิบาย
บ่เฮาถามแบบว่าเกี่ยวแล้วมัดไว้บ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่อันนั้นน่ะคือใส่กำแล้วนะคะ เฮากำกำแล้วก็มัดกำแล้วก็มัดน่ะ
ให้งงบัดนี้
คือแบบว่าแก้วแอนเกี่ยวนี้น้ำ ข้าง เกี่ยวนี้น้ำข้างไว้ค่ะ อันนั้นล่ะเขาว่ากำอืม
อ๋อเกี่ยวแล้วก็ข้างไว้ข้างไว้
กำ
แล้วก็มากำน้ำหลังบ่
ก็อันนั้นละกำโอ้ย โอ้ยอันนี้
อันนั้นมันเป็นกรรมแล้ว
เจ้า เจ้ายังว่าเจ้า
เอออันนั้นมันเป็นกำนั่นเป็นพรน่ะคือพรไง
เจ้ายังว่าให้งงบัดนี้
อืม
แห่งอธิบายแห่งงง
อธิบายให้งงสิแล้วน้องเหล่ค่ะ
ต้องต้องไปเห็นตัวจริง
อ่า ต้อง
อย่าลงไปเอาใจจะสอนเฮา
เออ ฟังว่าแล้วก็
ไป้าป้า
ยักย้ายไป นั่นนั่น เอาเอากบหญ้าฉันได้ฮะฮะ
ฮะ เจ้าบ่ลงบ่
อันอัน
เฮ้ย สองคน
สองคน
เออสองคนแต่ว่าผู้นี้โค้งข้างโค้ง
ผู้นี้มาถ่าย
ไปไปบ้านนี้
มาถ่าย
ลงกันเถอะ
เออว่าแล้วก็ไป
<laughs> จวดจวดบ้านนี้
โทรศัพท์
ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
แบบว่ามันมันสิบหกเลย นี่ก็ ย่างไปบ่อนเกี่ยวเขาเนาะพ่อพี่น้อง
แค่ใดนี่นะ เดี๋ยวเป็นอยู่บ่เนาะ
น้องเหละกำลังเป็นน้องเหละเอาบอกว่าก็เป็นก่อน
เป็นเป็น
เป็นบ่
เป็น น้ำอันนี้ใส่ดิ
ตอนนี้ก็ เกี่ยวเขาก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง
เลิกกันสี่โมงครึ่งบ่ สี่โมงซะละ
เลิกสี่โมง
ทางใดนี่คือไกล อันนี้บอก ดินบ่ฮอดบ่บ่มาหมอกก็บ่เอา
โทรศัพท์เจ้าน่ะมันร้อนนะบ่ร้อนดอก
โทรศัพท์ฮ้อนมันถ่ายบ่ได้เด้อค่ะพอพอก่อน มันฮ้อน
โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดทงนาที่เรียบร้อยกะ
ก็เกิดเป็นนี่ก็ได้นะลุงเนาะ
ทงนาก็มีน้ำพ่อแม่พี่น้องกะ ข้าวก็ล่ม
หน้าเขาล่ม หน้าเขาล่มมันเกี่ยวยากกว่าเขาธรรมดาบ่ เจ็บแอว เลือกอีก ดึงขึ้นมาเนาะ
ดึงแบบนี้ เสียนเกี่ยวง่ายอยู่บ่เนาะแบบมันเป็นข้าวล่มพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่ามันเปียกก็บ่เป็นหยังบ่เฮาก็เกี่ยวเอาโลดบ่แล้วเฮาไปตากเอาบ่
บอยต้องหาบ่ต้องอัน
เอากระต่างแห้งเด้อ
ไปไป
น้องลินมาจับกล้องให้หน่อยเด้อ
กำลังย่างเข้าไปพ่อแม่พี่น้อง เออ โอ้
มันยังล่ม
ทุ่งนา ทางน้องแหล่ก็มาครั้งแรกมาเกี่ยวข้าว
นะจะก็
โอ้ไปทางใดบัดนี้
จับเด้อ
ทางน้องลินเฮาผัดบ่มาบ่มีคนจับ
อยากจับให้ได้นี่
เออเออ
บ่บ่เป็นหยังเด้อเอ้ย เดี๋ยวจับให้เบอร์สองก็ได้ เพราะว่า
ได้ชวนคนนั้นไหม
เอา ดูดิ บ่บ่เห็นแบบนั้นบ่บ่ เบิ่งข่อยเด้อ ขาวมันอยู่แบบนี้บ่ ตามเป็นอย่างไรตัวข่อยเอาแบบนี้เด็ก
นี่ก็ยังเกี่ยวขามัน
อืมบ่เกี่ยวดอก นี่นี่นี่ถ้าขาวลายเนี่ยมาเบิ่ง เห็ดแบบนี้เลย จับอยู่เพิ่งที่ได้บ่ได้จับได้อยู่หลุมนะเด็กกระปาดขึ้นแบบนี้ แต่ว่าเกี่ยวคนนี้ก็บ่ขาวเนาะ ก็คือขาวหยาบนี่แหละ
หลอดอยู่บนหอข่อย
แบบนั้นแหละแห้งๆบ่ต้องเห็ดเบาๆเลย
นี่ว่า
เขาต้องใส่แห้งหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเกี่ยวบ่ขาวนี่เลย เจ็บมือเลยเกี่ยวโดนกันเนาะ ได้บ่แบบนั้นแหละ ตัดยาวๆนิดนึงก็ได้ เขาคนจะล่มแบบอ้อเนาะ ล่มโคตรเลย สุด ข้างหน้าเลย เก็บแบบนี้แล้วก็เต็มกำจังมัด มัดบ่เลย บ่มัดก็ได้ เออเออ ขอปากหน่อย ให้เอมีนาจับกล้องเนาะ เพราะว่า น้องลินก็จับให้น้องอันนี้ชูวง เขาใส่แล้วกินเสื้อก่อน ได้เรียบร้อย
เกี่ยวเขาล่มบ่ง่ายได้อคนของ
ยากเนาะ
ยากเบิ่งเบิ่งก็ฮู้เลยว่ายากบ่
มันซ่าน้ำหันนะ
ก็ฮู้เลยว่ายาก
ถ้าเอาเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้ก็ได้เลย จะซ่าไปแล้ว
เป็นมันมีน้ำบ่จักเนาะ
ทั้งมีน้ำอะไรแต่ก็มันล่มไงปนกัน ทางนี้ก็มี
เออสิ ไปที่นั่งลงหน่อย
เรียนเอาเบิดเจ้านั่งอยู่ก็ได้ยืน
เอาเด้อมาบัดนี้
ขันที่นั่งถ่าย
แดดกระแดด
มาก็ได้
หักหักมันบ่ได้มุมเลยน้องอาตี
เลยเด้ อ
บ่ได้บ่
บอกบ่ได้บ่ได้บ่เห็นค่ะยืนเอา
ยืนเอา
ยืนเอามันจะเห็น
ของดีๆเด้อผ่อนดีๆเด้อ
แต่มันเห็นเงาข่อย มันเห็นเงาข่อยเลย
เห็นบ่อย่างนั้น มีมือกล้องเอาเอ้ยมีหน้าเป็นมือกล้อง
มีน้ำปะ
แต่ว่าแต่ว่าโทรศัพท์เจ้ามันมันถึงแดดเพิงเนี่ยมันร้อนเลยได้
ผมมีน้ำปะ โอ้ยเดี๋ยวผมก็ไปเลย
มันก็ห่อนอยู่แล้ว
คืออยู่ที่หลังเนาะ
ใส่บ่น้องลิน
แล้วมันก็แบบ
คอยนี่เลยสิบ่ไล่นี่นะ
หอมบอก
นี่คืออยู่ที่หลัง เป็นตาฟัง
เนี่ยเพิ่นก็ได้ลินแต่ต้องเป็นก่อน
เจ้านั่งลงเลยข่อยสิยืนบังให้ มามาอยู่ทางหน้าข่อยสิ
เขานอนอยู่ที่ร่างกายเกี่ยวกับดีเด้อ
มาสิเกี่ยวทางนี้เองนี่นะเดี๋ยวจะเอาทางนี้ก็ได้ จับจึ้งอยู่แล้วได้ก็บ่ต้องขึ้นไปขึ้นมาก็ได้
บอกขึ้นมาเสียแล้วก็เอาคนเลยคนนี้
เลยให้มันเห็นแบบนั้น น้ำลาย
เขาจะเห็นยังวะ นี้เลย ป้าได้ ป้าขอเด้อ ก็ก็เอาคนนั่ง เออ ผมเป็นพรหนึ่งบ่เป็นพรกรรม
ผู้มัก
ขอมีเก็ตบ่เป็นกลาง ต้มหอยแล้วกินไปกิน ฮะ หอยก็ได้คอยเสียเมื่อกินอยู่เฮือนผม
เลยมันอันนั้นก็บ่เอาแหละ
ฮะ
เดี๋ยวขอติดต่อ
ไปแลก
โอ้ย
อ่ะ
อย่าไปลูก สะดวงเจ้าอยู่
ป้ามาเป็นกล่องล้างก่อนแบบนี้เนาะ
เงียบบ่
ถือเพิ่นบ่ โอ้
เจ้าเงียบสะดวง
ยมาสอนเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องบัดนี้
เขาจะไปนอนเดี๋ยวปานางเสียนะเจ้าว่าเด้อเอาอยากนอนก็เอาไปนอน
เจ้าจะว่า หน้าปีก็ได้เฮ้ย
อ้าว
นี่กัน
ผู้บ่าวติ๊กตอก ผู้บ่าวเมียปล่อยลอยมา
ผู้ทางเทิงกับพากันเทิง
อ่องลองฮะเอาไปสิวะ
เอา เอาให้ดวงเอา สิเกาะมือกัน
เอา
เอาเพิ่น
โอ้ย
น้องเหล่ก็ตั้งใจเกี่ยวอยู่เนาะ
กบไปคือกันไหนแหละเนาะ มันขาดแต่กกกับแม่งเกี่ยวเพชร
ตั้งใจเกี่ยวบ่ปาก
ตั้งใจมาเกี่ยวเข่ามือแรกก็เจอเข่าล่มเลยเนาะ
ตอนหับ เจ้านี่ได้เลยบ้านนาง
สามีนายังบ่กล้าลงเนาะ <laughs> ยืนจับกล้องถ่ายอยู่นี่แหละ
เจ้านี่ได้ไปเที่ยวเขา บอกว่าอยู่ที่ที่แถวทุ่ง หัวเครือกันเอง
ใช่ไหมน้อง
ดึงสองบาทสามบาทก็ยังบ่มา
เออ เดี๋ยว
ระวังเจ็บแขว
สอนสอนทุกสอนยากสอนลำบาก
พยายามมันถือตัวเด้
นี่ฮะ
เที่ยวระวังแขวทั้งเทิง
เออ
เจ็บแขวแม่
เออเจ็บแผลแม่งเออ
เป็นอะไร
ก็เรียกว่าปลาขอ เราเคยเห็นปลาขอเลย
ปกครองไม่เก็ตเอาจะมาอยู่ในเต็น
ถิ่มดีๆถิ่มดีๆ
บ่
ไม่เห็นว่าบ่ได้มัดก็เฮ็ดให้เขาดีๆแน่ล่ะทำแข็งดีแด้มาโม่ค่ะ
แต่สิ่งดีๆแต่แท้จะมาถึงให้ ผิดเพิ่งหัวไปแล้ว
แล้วว่าจะน่าบ่ได้ตีไผเพราะว่าเห็นอันใด
เสียใจนะคะ
นี่ล่ะมื้อเช้านี่ป้าเกี่ยวแห้งงานวิ่งกว่า กว่าอีกคนเมาเหล้า อันแค่ แค่น้ำจิ้มเด้ลูกชิ้นมือว่ามือเช้านี่โอ้หนัก
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาโลกมาแล้ว
โอ้เว้ย
มันมาใหญ่มาอยู่ที่
มีแต่ทงนาเพิ่นเนาะ
ลูกชิ้นนะ
เกี่ยวคารมมาเด้อพี่น้อง บ่ได้เมื่อยจักกี้ได้คารมนี่
เขาโลก
เขาเกี่ยวไปเขาก็นอนไปพร้อม
เกี่ยวยาก ตั้งจุดเกี่ยว ตั้งได้อยู่บ่ได้
ร้านกับร้านสารพี
ตั้งบ่ได้ ตั้งบ่ได้
ตั้งตั้งอยู่ทางกลาง
สั่งกล้องกี่มากเลย
ป้ากับป้าทรยศ ดูแลป้าหน่อยก็ไม่ได้เลยเจ๊หน่อยนะจ๊ะ
ไหวอยู่บ่น้องแหล่เนี่ย
น้องแหละสูเนาะ บ่ไหว้ก็ต้องไว้เนาะน้องแหละ
มาถูกให้เลยเด้ ห้ามให้ตั้งบ่มีแล้วตี
น้ำไปอีกคนน้ำไปอีกไหมเนี่ย
เอาอัน เอาผู้อันเจ้าของหน้าว่าสิติดต่อ
ต่อละ
หน้าเดียว บ่แม่นหยังเด้ออันเกี่ยวของบ่เขาเด้อพี่น้อง
ข่อยเกี่ยวเป็นอยู่เนาะแต่เกี่ยวข่อยบ่เข้า
เกี่ยวเป็น เกี่ยวบ่เขา มือเขาจนโค้งหมดเลยที่เช้ามัน
บ่ง่ายเด้อเนาะเกี่ยวเขาเนาะ
แต่พ่อแล้วผลจะจ้าง
อืม
แต่พ่อแล้วผลจะจ้างทำมาเกี่ยว
แม่น คันเกี่ยวบ่เบิดนี่ก็บ่ได้แม่นบ่ บ่แล้วเจ้าของนามากวดอีกบ่
บ่บ่ได้มาขวด เฮาก็บ่ได้เอามาขวนดอก เพิ่นก็มีแต่หมัดเลย โอ้ยนี่ห้อยหน่อยบางใหญ่นี่พี่น้อง
หอยยังไง
สลี่
หอยเชอรี่
หับเด้อระวังมือ
ป้าแม่นเลยใกล้แล้วเลยนะฮะ
พอต้มเลยได้แต่เช้ามานี่
ถ้าเราหับเอากระจักว่าได้อย่าโยนไปฮะ
แม่ ว่าปาดมือได้
บ่
ได้อยู่แต่ว่าหยัดปาดมือตาม ถ้าด้วงเกี่ยวเข่ามาถึงที่ได้เนี่ย อย่ามันไม่เป็นไร มันโมเมนเข่านั่ง โมเมนเข่าตั้งเข่านอน
แบบได้ถึงวิธี
ที่กระจับมาแบบนี้เอาเกี่ยวก็เลยนะนี่อันนี้เข่านอนเลย
เออ
เกี่ยวข้าวพอเข่าแน่
ดึงมันขาดก็ได้เหรอวะ
ดึงใส่แห้งได้นี่นะ
เออ
มาจะมา นี่นะข้างหลังกันนั่นแหละในอัน อันในเด้อห่วง ในตีนสองห่วง ข้างหลัง ได้ได้คำหนึ่งนะ ห่วงหนึ่งนะจ๊ะ เนาะ
อืม
เพื่อที่ได้เข้าว่าแม่นง่ายได้นี่
แม่น คันมันเสียห่วงหนึ่งกันเนาะ
โตเฮาเกี่ยวบ่เมื่อโตแบบว่าเฮาปลาบ่แม่นว่าปลาดอกเฮาบ่เห็น
เฮาบ่เห็น
แม่น
นกมากิน
ก็ได้หลายเติบได้ถาเฮามาลำนี่ แต่สุดท้ายเพิ่นบ่ลำดอกเพิ่นเกี่ยวแล้วแล้วก็แล้ว
แล้วเราก็แล้วเนาะ
แม่นนี่ใครมาลำดอก ใช้เวลาแบบนี้
ตามก็แห้งเมื่อย
มันมืด
แห้งเมื่อยกว่า
เฮาเกี่ยวแบบนี้แหละเฮาตากอีกเด้ตากให้มันแห้งแล้วเพิ่นก็มามัด
อืม
มัดแล้วแล้วจึงได้โคนนี่ โคนถึงไป
มัดแล้วแล้วก็แช่น้ำเนี่ยนี่แหละ ไม่อยากคนจ้ะ